สวัสดียามบ่ายนะครับ วันนี้มีเหรียญเนื้อทองคำนะครับ หลายๆรุ่นมาฝากกันนะครับ ตรงนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่สอขันติโกนะครับ รุ่น คุ้มบารมี 6 แผ่นดินนะครับ สวยมาก จัดสร้างเพียง 2 เหรียญนะครับหนึ่งในนั้นอยู่ที่นครสวรรค์เนี่ยนะครับ สวยๆนะครับหลวงปู่สอวัดโพสีนครพนมนะครับ น้ำหนักทองหนักมากนะเหรียญนี้นะครับ แล้วก็มาเหรียญที่2นะครับก็จะเป็นเหรียญของหลวงปู่แสน รุ่นแสนบารมี 6 แผ่นดินนะครับ นี่นะครับสวยๆหลวงปู่แสนเนี่ยด้านหลังจะเป็นรูปของพระแม่โพธิ์ศพนะครับทำไว้ 3 เหรียญนะครับ เหรียญที่ 2 คือตรงนี้นะครับ เนื้อทองคำดังนั้นเลยนะครับทองคำสวยๆ ใครอยากได้ทักมานะครับ 0987815862 นะครับ นี่นะครับทองคำ รุ่นนี้นะครับจะสร้าง 3 เหรียญนะครับ แล้วก็ หลวงปู่แสนอีกเหรียญหนึ่งตรงนี้เป็นเหรียญเต่านะครับเหรียญเต่ามังกร สวยๆนะครับรุ่นเจ้าสัวรับทรัพย์นะของ หลวงปู่แสนนะครับจะสร้างเมื่อปี 62 นะครับ ถัดไปครับจะเป็นเหรียญ เศรษฐีเรียกทรัพย์เต่าหลวงปู่หมุนนะครับ นี่นะหลวงปู่หมุนนะครับสวยๆเนื้อทองคำนะครับ ทองคำมี 2 เหรียญด้วยกันนะครับ นี่อีกเหรียญหนึ่งนี่อีกเหรียญหนึ่ง น้ำหนักทองหนักมากนะหนักมากนะครับ แล้วก็ หลวงปู่หมุนรุ่น อะไรเอ่ย พยัคฆ์พันล้านนะครับ ทรงเนี้ยที่ผมบอกนะทรงเนี้ยผม ดีไซน์จ้างก็ออกแบบมาเนี่ยค่างานเนี่ยออกแบบ ทรงเหรียญสวยๆออกหลวงปู่หมุนเมื่อปี 62 นะครับเนื้อทองคำวิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะครับ หลวงปู่หมุนที่ตาซีโร่แห่งวัดบ้านจานนะครับ แล้วเมื่อปี 61ก็ออกไปอีกหนึ่งรุ่นเหมือนกันนะครับ นี่นะ เป็นเต่าหลวงปู่หมุน จริงๆเนื้อทองคำมีเยอะมากนะแล้วก็จะมีอีกเนื้อหนึ่งอีกเหรียญหนึ่งเนี่ยเล็กๆน่ารักตรงนี้ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับเป็นเต่ามังกรหลวงปู่แสงนะครับ เต่ามังกรหลวงปู่แสง สวยๆรุ่นอะไรเอ่ยนี่ครับเดี๋ยวให้ดูชื่อรุ่นตรงนี้รุ่นเศรษฐีสมปรารถนานะครับเนื้อทองคำอีกหนึ่งเหรียญสวยๆทองคำทั้งนั้นเลยนะครับทองคำเยอะมาก ชอบรายการไหน สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับ 0987815862 เนื้อทองคำ ทองคำล้วนๆทองคำตรงหน้าเรานะครับ ตรงนี้จะเป็นเนื้อทองคำของ หลวงปู่สอขันติโกนะครับวัดโพสีนครพนม114 ปี ตรงนี้เป็นหลวงปู่แสนนะครับวัดบ้านหนองจิกนะครับเนื้อทองคำทั้งหมด 3 เหรียญ เป็นเต่ามังกรครับรุ่นเจ้าสัวรับทรัพย์ของหลวงปู่แสนอีก1เหรียญ เต่ามังกรหลวงปู่หมุนรุ่นเศรษฐีรับทรัพย์ นะครับเศรษฐีเรียกทรัพย์นี่หลวงปู่หมุนนะครับมี2เหรียญด้วยกันแล้วก็ พยัคฆ์พันล้านหลวงปู่หมุนอีก1เหรียญนะครับเนื้อทองคำอันนี้เป็นเหรียญเต่าส่วนตรงนี้เป็นเหรียญเต่ามังกรของหลวงปู่แสงนะครับเศรษฐีสมปรารถนา ใครรับใครชอบทักมาเนื้อทองคำนะครับราคาพิเศษเดี๋ยวมีมุมแบ่งให้นะครับ